ด้วยสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวสำหรับคณิตพื้นฐานม หนึ่ง ครับ ครับเริ่มที่ข้อที่หกครับข้อหนึ่งถึงข้อห้าก็ดูในสมุดของนักเรียนไปนะครับ ครับสมบัติสี่ข้อที่ใช้ในการแก้สมการ เชิงเช่นเชิงเส้นตัวแปรเดียว มีทั้งสมบัติการบวกสมบัติการลบสมบัติการคูณแล้วก็สมบัติการหารครับ ตามนี้ได้เลยครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ จงหาคำตอบของสมการจากรูปภาพต่อไปนี้ครับ ตามตามนี้ได้เลยครับ สำหรับนักเรียนที่เรียนไม่ทันในห้องเรียนนะครับ แมวบวกกระต่ายเท่ากับสิบ สุนัขบวกกระต่ายเท่ากับยี่สิบ สุนัขบวกแมวเท่ากับยี่สิบสี่จงหาว่า ทั้งสามอย่าง บวกกันรวมกันมีค่าเท่าไหร่ ทำตามนี้ได้เลยครับ เอาทั้งหมดมาบวกกัน ก็จะได้ สี่ สองตัว นะครับ แล้วก็ได้ d dog สองตัว นะครับ d dog สองตัว แล้วก็ cat เอ่อ ตัว R ครับ rabbit ครับกระต่าย ก็สองตัวด้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็รวมกันทั้งหมดครับ เท่ากับห้าสิบสี่ครับ ก็ ก็แยกสองออกมานะครับ ก็รวมกันได้ห้าสิบสี่เมื่อหารด้วยสอง ก็ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดเป็นคำตอบนั่นเองครับ ต่อไปทำข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดวันที่สิบสองเดือนพฤศจิกายนครับ หน้าสามสิบเจ็ดครับ นะ ตามตามนี้ได้เลยครับ หนึ่งลอกโจทย์ นะครับ ใช้สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันคือบวกด้วย ยี่สิบห้าจุดเอ่อ ยี่สิบจุดห้า ทั้งสองด้านเลยครับบวก ยี่สิบจุดห้า เพราะงั้นมาดูต่อครับ เมื่อลบ ยี่สิบจุดห้า กับบวกกับ ยี่สิบจุดห้า ก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเอง ครับ ครับเหมือนเดิมครับ ไอ้นี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับบวกกันก็ได้ สามสิบหกจุดห้า ดังนั้น A เท่ากับ สามสิบหกจุดห้า เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ใช้สมบัติการบวกทำเป็นผลสำเร็จแล้วก็ทำเป็นผลสำเร็จครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่แปดครับ ต่อไปข้อที่เก้าครับ ครับ ลอกโจทย์ครับต่อไปก็ใช้สมบัติอะไรครับ นี่ครับเพราะเราต้องการให้เหลือแต่ A ใช่ไหมครับ เราก็ลบ สี่จุดเก้า ทั้งนี่ครับ ทั้งสอง ด้านของเครื่องหมายเท่ากับครับ อันนี้บวกกันได้ศูนย์ใช่ไหมครับ ก็เหลือแต่ A ครับ ดังนั้นครับเมื่อเอา เก้าจุดสี่ ลบ สี่จุดเก้า ครับ เก้าจุดสี่ ลบ เจ็ดจุดเก้า เราทำเป็นผลสำเร็จก็จะได้ สี่จุดห้า ครับ เมื่อได้ สี่จุดห้า แล้วเราก็ตอบได้เลยครับ ศูนย์บวก A เท่ากับ สี่จุดห้า ดังนั้น A ก็คือ สี่จุดห้า นั่นเองครับทำเป็นผลสำเร็จอีกรอบหนึ่งครับสำหรับข้อที่แปดครับสำหรับข้อที่เก้าเนาะ ข้อที่เก้าครับต่อไปข้อที่สิบครับหน้าสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมครับ ครับ ครับข้อที่สิบครับ เมื่อนำสาม ส่วนเจ็ดครับเศษสามส่วนเจ็ด เศษสามส่วนเจ็ด เมื่อคูณด้วยเศษสองส่วนเจ็ด ก็ด้านบนก็คูณด้านบนก็คือตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนก็คูณแต่ตัวส่วนครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวเศษคูณตัวเศษก็ได้หกตัวส่วนคูณตัวส่วนเจ็ดคูณเจ็ดก็สี่สิบเก้าครับ ครับน้องๆที่เรียนไม่ทันในห้องก็ตามนี้นะครับ ครับ เห็นไหมครับ ลบเศษสองส่วนหนึ่งนั่นเองเหมือนกันครับนะครับ ก็ด้านบนก็คูณด้านบนด้านล่างก็คูณด้านล่างตัวเศษก็คูณตัวเศษตัวส่วนก็คูณตัวคูณตัวส่วน ครับ ผลคูณที่ได้ เห็นไหมครับบวกคูณลบก็ได้ลบครับลบหก เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดครับได้เศษหกส่วนเจ็ดติดลบครับ ครับตามนี้ได้เลยครับ ก็เหมือนกันครับ ก็อาจจะมาตัดกันได้เห็นไหมครับก็เหลือหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือจะบอกว่า ตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างก็ได้ครับ ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดนั่นเองครับ หารกันก็ได้หนึ่งเหมือนกัน ครับ ก็ได้ ห้า เอ ส่วนเจ็ดนะครับ ข้อสิบเอ็ดก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ข้อสิบสอง นะครับต่อไปข้อสิบสามครับ ครับเราก็จะหาคำตอบของอะไรครับของ A ใช่ไหมครับว่า A มีค่าเท่าไหร่ ครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับหนึ่งโจทย์ครับ ต่อไปครับเราต้องการ ให้เหลือแต่ a ใช่ไหมครับดังนั้นก็จัดการเศษห้าส่วนเจ็ดให้เรียบร้อยครับ เศษห้าส่วนเจ็ดเราคูณด้วยเศษเจ็ดส่วนห้าครับเห็นไหมครับก็จะได้หนึ่งทันทีเลยใช่ไหมครับตามที่ ข้อ ข้อสิบเอ็ด สิบสองที่ให้มาครับ ก็คูณด้วยเศษเจ็ดส่วนห้าทั้ง สองข้างของสมการครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยด้านซ้ายตอบหนึ่งก็เหลือ a ครับ ด้านขวาครับ ก็คือลบยี่สิบห้าส่วนหนึ่งนั่นเองก็ ใช่ไหมครับหรือจะเอาห้าหนึ่งห้า ห้าห้ายี่ห้าก็ได้ครับ ได้หมดครับก็ตอบ สามสิบห้านั่นเองติดลบครับ ได้แล้วครับสำหรับข้อที่ สิบสามครับตามนี้ได้เลยครับ ต่อไปทำข้อต่อไปครับ ข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสามผ่านไปนะต่อไปข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสี่จากหนังสือหน้าสี่สิบแปดครับข้อยี่สิบนะครับ จากหนังสือหน้าสี่สิบแปดข้อยี่สิบจงหาค่า x นะครับ ตามนี้ได้เลยครับ ครับ ห้าเหลี่ยมจะมีมุมภายใน สามารถแบ่งได้เป็นสามเหลี่ยมสามรูปครับ ครับก็ เมื่อเอาสามเหลี่ยมมาบวกกันทั้งสามรูปครับมุมภายในก็จะได้ห้าร้อยสี่สิบครับ แต่ละรูปมีมุมภายในเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ครับ อันนี้คือเก้าสิบอันนี้คือเก้าสิบอันนี้คือเท่าไหร่นะแปดสิบครับ ก็เหลือ x สองตัวครับ x สองตัวรวมกัน เห็นไหมครับเก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ รวมกันได้ห้าร้อยสี่สิบครับ เอาครับเมื่อได้ มุมภายในรวมกันได้ห้าร้อยสี่สิบก็หาค่า x ได้นั่นเอง ใช้สมบัติการลบนะครับ ก็ได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ ก็หารด้วยสองทั้งสองข้างของสมการก็จะได้ x เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศานั่นเองครับทำเป็นผลสำเร็จนะครับ ได้คำตอบครับ x เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศาครับ ต่อไปข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปข้อสิบห้า ความสัมพันธ์ของรูปหลายเหลี่ยมกับจำนวนรูปสามเหลี่ยมครับ ครับ แบบสี่เหลี่ยมครับเราก็สามารถหามุมภายในของสี่เหลี่ยมได้ครับ ก็คือหมายถึงรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั่นเอง ครับมุมภายในของรูป สามเหลี่ยม หนึ่งร้อยแปดสิบ สองรูปก็ได้สามร้อยหกสิบเพราะงั้นมุมภายในของสี่เหลี่ยมก็ สามร้อยหกสิบองศานั่นเองครับ ถ้ารูปห้าเหลี่ยมล่ะเราก็จะได้สามเหลี่ยมสามรูปครับเพราะฉะนั้นมุมภายในก็ได้ สิบแปด สิบแปด สาม ห้าสิบสี่นั่นเองก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสามได้ห้าร้อยสี่สิบนั่นเองครับ ห้าร้อยสี่สิบองศาครับ มุมภายในของ ห้าเหลี่ยม รวมกันได้ห้าร้อยสี่สิบองศาครับ นะครับถ้าเป็นหกเหลี่ยมล่ะ หกเหลี่ยมก็แบ่งได้เป็นสามรูปนั่นเองครับ ก็ได้สิบแปด สิบแปด สี่ เจ็ดสิบสองครับได้เจ็ดร้อยยี่สิบองศาครับ ครับรูปเจ็ดเหลี่ยมล่ะ ก็สิบแปดเท่าไหร่ฮะสิบแปด ห้า เก้าสิบนั่นเองครับก็ได้เก้าร้อยองศาครับ ตามนี้ได้เลยนะครับก็ หลายเหลี่ยมก็สามารถหาความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เลยนะครับลองน้องๆลองคิดแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมสิบเหลี่ยมเองนะครับลองดูนะครับต่อไปข้อต่อไปข้อสิบหกครับ นี่คือ เส้นตรง เอ บี ครับ เส้นตรง เอ บี ครับ ถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ ดูครับ ทำตามนี้ได้เลยครับนะครับ เห็นไหมครับสองเห็นไหมครับมุมภายในตรงนี้ทั้งหมดครับหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ ตั้งสมการหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับนะครับมีอะไรบ้างครับมี สอง เอ็กซ์ บวกกับ สี่ เอ็กซ์ บวก สามสิบ องศาครับ แล้วก็บวกกับ สอง เอ็กซ์ บวก เจ็ดสิบ องศาครับ แล้วก็ทำเป็นผลสำเร็จครับ ครับ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ก็ได้ แปด เอ็กซ์ ครับ ตัวเลขรวมกันได้หนึ่งร้อยครับ ต่อไปก็ใช้สมบัติการลบนั่นเองครับ เราก็จะได้คำตอบ เป็นผลสำเร็จ แปด เอ็กซ์ เท่ากับ แปดสิบ เพราะฉะนั้นต่อไปสมบัติการ หารด้วยจำนวนที่เท่ากันคือหารด้วยแปด ก็จะได้ x เท่ากับ สิบ องศานั่นเองครับ ต่อไปข้อต่อไปข้อสิบเจ็ดครับต่อไปจาก หนังสือหน้า สี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ครับ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าแพรจะมีอายุเป็น สาม เท่าของอายุปัจจุบัน ถามว่าแพรมีอายุเท่าไหร่ปัจจุบันนะครับ ครับ เราก็ทำได้สองแบบครับ แบบแรกคือแบบตารางแบบที่สองคือแบบเขียนเป็นสมการ อ่ะ ดูเป็นตารางครับปัจจุบันสมมติถ้าปัจจุบัน ถ้าเราดูเป็นตารางก่อนนะครับ กับปัจจุบันแล้วก็อีกยี่สิบปีข้างหน้าแล้วก็สามเท่าของอายุปัจจุบันเอาละเริ่มเลยถ้าปัจจุบันศูนย์ปียี่สิบปีข้างหน้าก็ยี่สิบปี สามเท่าอายุของปัจจุบันก็คือศูนย์ปีนะครับ ถ้าเพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยนะครับก็ลองทำดูครับก็ได้ตามนี้ครับ ถ้าหนึ่งปีละยี่สิบปีข้างหน้าก็ยี่สิบเอ็ดปี สามเท่าก็สามปีถ้าสองปีล่ะปัจจุบันสองปีก็สามเท่าก็หกปียี่สิบปีข้างหน้าก็ยี่สิบสองปี สามเท่าล่ะ นะครับสามปีล่ะสามเท่าก็เก้าปี ยี่สิบสามปีครับ ถ้าห้าปีล่ะห้าปีก็สามเท่าก็สิบห้าปี อีกยี่สิบปีข้างหน้าก็ยี่สิบห้าปี ครับ หกล่ะ ก็สิบแปดปี ยี่สิบหกปีนะครับเจ็ดล่ะยี่สิบเอ็ดปี ยี่สิบเจ็ดปีนะครับคนละนะครับยี่สิบเจ็ดปีกับยี่สิบเอ็ดปีนะ ต่อไปแปดล่ะก็ยี่สิบสี่ปีก็ยี่สิบแปดปี เก้าล่ะยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็ยี่สิบเก้าปีครับ สิบล่ะสามสิบปีและสามสิบปีเห็นไหมครับ เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าอายุปัจจุบัน เป็นเท่าไหร่ล่ะถ้ายี่สิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย แพรจะมีมีอายุเป็นสามเท่าของอายุปัจจุบันนะครับเห็นไหมครับ แสดงว่าปัจจุบันกี่ปีครับปัจจุบันก็แพรมีอายุสิบปีนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็คือ ถามนั่นเองครับ เอาละนะครับเพราะงั้น ถ้าเราแก้สมการนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยครับอายุปัจจุบันของ x ของแพรก็ x ปี x บวกยี่สิบก็คือยี่สิบปีข้างหน้า สาม เอ็กซ์ ก็คือ สามเท่าของปัจจุบันตั้งสมการได้เลย x บวกยี่สิบก็คือนี่ครับ มีค่าเท่ากันครับอีกยี่สิบปีข้างหน้า นี่ครับ นะครับเราก็แก้สมการได้ เอา x ลบ นะครับ x ลบก็ ก็กลายเป็น x ลบ x ก็เหลือยี่สิบครับ แล้ว สาม เอ็กซ์ ลบ x ก็เหลือ สอง เอ็กซ์ ครับเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ ยี่สิบส่วนสองนั่นเอง ก็ตอบสิบนั่นเองครับเพราะงั้นปัจจุบันใช่ไหมครับ แพรก็มีอายุ สิบปีนั่นเองครับต่อไปทำข้อสิบแปดครับ ข้อสิบแปดก็คล้ายข้อที่แล้วครับ เป็นข้อสอบเลียนแบบ นะครับ ลองทำด้วยตัวเองเลยนะครับ สำหรับข้อสิบแปดลองทำด้วยตัวเองครับ นะครับ ต่อไปข้อสิบเก้าครับ ครับข้อสิบเก้าก็เหมือนกันครับ ลองทำด้วยตัวเองครับเฉลยข้อเฉลยสี่สิบปีครับต่อไปข้อยี่สิบครับ อ่ะเดี๋ยวมาทำตรงนี้ครับ นี่ก็คือข้อสอบ ให้ลองทำดูนะครับ ลองทำด้วยตัวเองครับ ลองดูด้วยตัวเองครับนะครับ ตามนี้นะครับ ลองเพาหรือหยุดภาพทำได้เลยนะครับ โอเคครับ หยุดภาพทำด้วยตัวเองเลยนะครับ ลองฝึกทำดูครับ ส่วนสีน้ำเงินก็คือเฉลยครับ นะครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบสอง ครับ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมครับ ครับ นี่คืออัตราส่วนครับ ขึ้นบทใหม่ครับ ตามนี้ได้เลยครับ ครับ สำหรับน้องๆที่เรียนไม่ทันในห้องนะครับ เริ่มครับ ไปข้อยี่สิบห้าครับ นะครับ ผ่านไปข้อยี่สิบเก้าเลยครับ ครับ เรียบร้อยครับ ก็ ข้อยี่สิบเก้าก็ค้างไว้ตรงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ